นะครับ มาดูกัน กิ้งกือ
ค่ะ
รู้จักไหม
รู้สิไม่รู้ได้ยังไง
ไอ้ที่
มันขาเยอะเนี่ยแหละ
ตัวสีส้มๆเป็นป้องๆ
บางคนเขาขยะแขยงมากอะไรอย่างเงี้ย
แต่บางคนก็บอกว่าอดีตเคยเป็นน้ำยากุ้งบกมาก่อน <laughs> ราดขนมจีน จริงหรือเปล่าผมถามจริงๆ
ไม่จริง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 
คือมันเป็นข่าวลือใช่ไหม
ไม่จริงหรอกมัน
ว่าร้านขนมจีนร้านนี้ขายดีก็เลยลือซะเลยว่าเอาไอ้นี่มาทำอะไรอย่างนี้ป่ะ
ไม่ หรอกค่ะนะคะ
แต่น้อยคนนะครับที่จะรู้ว่ากิ้งกือมีพิษ
อุ้ย
ผมไม่เคยรู้
อันตรายค่ะ
จริงเหรอ
จริงเขารู้กันว่ากิ้งกือมีพิษ
ผมเห็นจับกันอุตลุดสบายมากพอมันขดๆผมก็หยิบขึ้นมา
ถ้ามันกัดเนี่ยนะเขาว่ากันว่าอาจจะตายได้เขายังพูดกันเลยว่าต้องนับขากิ้งกือให้ครบถึงจะรอด แต่นี่คือตาของเด็กที่โดนพิษกิ้งกือค่ะ
แล้วอายุแค่7 เดือนเองนะน้องคนนี้
ใช่ค่ะวิดสูญเสียดวงตาเลยนะคะคุณแม่ของเขาเปิดเผยมาแม่เนี่ยอายุ23 ปีเป็นอุทาหรณ์ค่ะบอกว่าเมื่อตอนต้นเดือนมิถุนาตนและลูกชายนอนพักอยู่ในห้องช่วงดึกลูกเนี่ยได้ยินเสียงคล้ายๆกับผายลมตนคิดว่าลูกชายเนี่ยก็คงจะถ่ายออกมานะคะก็ลุกเปลี่ยนผ้าอ้อมให้แต่หลังจากนั้นลูก ร้องอย่างเจ็บปวดมากก็เปิดไฟดูพบว่าลูกลืมตาไม่ขึ้นค่ะแล้วก็มีหยดน้ำสีเหลืองริมขอบตาก็เลยเช็ดออกมา แล้วเจอกิ้งกือที่ใต้หมอน
อืม
ตัวใหญ่ม้วนกลมเลยก็เลยรีบพาลูกไปหาหมอ แล้วก็ไปเจอจักษุแพทย์นะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พังงาก็นับเป็นความโชคดีที่น้ำพิษของกิ้งกือเนี่ยไม่โดนที่ตาดำค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้ตาบอดได้กิ้งกือทุกชนิดมีน้ำพิษไว้ป้องกันตัวมีฤทธิ์เป็นกรดนะคะส่วนจะมีพิษมากน้อยขึ้นอยู่กับสายพันธุ์คาดว่าตอนที่ลูกน้อยหลับเนี่ยกลิ้งตัวไปทับกิ้งกือจนทำให้มันปล่อยพิษใส่ก็ฝากเตือนไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วย
อื
คือถ้านอนพื้นและบ้านชั้นเดียวอะ
ม
สัตว์เลื้อยคลานมันเข้าไปอย่างนี้จริงๆ
ไม่เห็นไม่รู้มาก่อนจริงๆนะครับ
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งไม่จบไม่สิ้นครับเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ไปแค่นั้นเองบอกแล้วเรื่องของพวกแชร์ลูกโซ่เรื่องของกระบวนการหลอกให้ลงทุนแล้วได้ปันผลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เกิดขึ้นนะครับที่จังหวัดลำปางแล้วก็ใกล้เคียงปรากฏว่าทนายความชื่อเอกสิทธิ์มานะรุ่งโรจน์นี่เขาพาผู้เสียหาย20กว่าคน
ค่ะ
นะครับมารวมตัวกันแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรแห่งหนึ่งนะครับหลังจากที่มีผู้ต้องหา3คนชื่อมานพอันนี้เขาไม่บอกนามสกุลนะนางสาวมนศิริแล้วก็นางยุวดีทั้ง3คนนี้มาชักชวนให้ไปลงทุนซื้อผลิตภัณฑ์ขายอาหารเสริมเห็ดหลินจือแล้วก็จะปันผลเป็นรายเดือนอีกแล้วเหมือนเดิมเลยนะครับผู้เสียหายทั้งหมดเนี่ยเขาไปนับแล้วประมาณ110คนมูลค่าความเสียหาย26ล้านบาทหนึ่งในนั้นเป็นถึงนายพลนะครับชื่อพลตรีทรงพลศรีนาคาอายุ70ปีบอกถูกชักชวนให้ไปซื้อเห็ดหลินจือ25กล่อง
ค่ะ
10,000 บาท แล้วพอซื้อแล้วจะได้หุ้นไป1หุ้น แล้วจะปันผลกลับมาเดือนละ1,000 บาทโอ้โหปันผลเดือนละ 10% นะคุณ
อือฮึ
ยังไงก็ไม่เหลือก็เลยซื้อนะครับเริ่มลงทุนตั้งแต่มิถุนายน59ที่ผ่านมาช่วงแรกก็ปันผลปกติ
ค่ะ
แน่นอนพอผ่านไปสัก 4-5 เดือนก็ไม่ปันผลพอทวงถามก็บอกโอ้ยยังร้อนเงินยังไม่สามารถนั่นเอางี้สิลงทุนเพิ่มเดี๋ยวจะปันผลให้อีกใครหลงเชื่อไปก็เอาเงินคุณนั่นแหละไปปันผลนะครับก็สุดท้าย
ค่ะ
ทั้ง3คนนี้ก็หายเงียบไปก็เลยรวมตัวกันมาแจ้งความก็คาดว่าน่าจะมีผู้เสียหายจาก110เป็นเกือบ500คน
วงเงินเท่าไหร่นะงวดนี้
110คนนี้26ล้านถ้าอีก5 เท่าตัวก็วงเงินใกล้ๆ100ล้านล่ะครับนะฮะ
อืม ค่ะ จะพาไปต่อที่สมุยค่ะเรื่องนี้จะว่าเล็กก็เล็กจะว่าเรื่องใหญ่ก็ใหญ่อยากให้ดูภาพและฟังเสียงไปพร้อมๆกันเลยแล้วจินตนาการว่าถ้าบ้านของคุณอยู่ติดกับเสาอันนี้ค่ะ
ฮะ เสาไฟฟ้าเนี่ยนะ
ได้ยินไหม ได้ยินไหม มันพอจะได้ยินจิ๊ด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 ตลอ่ดใช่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 ค่ะ
นี อ๋อผมเคยได้ยินนะผมเคยได้ยินถ้าเสาไฟแรงสูงที่มีถ้วยเยอะๆอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนี้จริงๆ
อ๋อ ใช่ค่ะแล้วก็คุณป้านันทาแซ่ด่านเนี่ยเป็นเจ้าของร้านของชำที่อยู่ติดกับเสาไฟอันเนี้ยแล้วก็ลูกถ้วยมันก็เสียงดังอยู่ตลอดเลยอยู่ซอยข้างตลาดเจริญลาภตำบลอ่างทองอำเภอเกาะสมุยอยู่เกาะสมุยอะค่ะ
ฮะ
ฉันก็อยู่บ้านหลังนี้ขายของเป็นแล้วมันก็เสียงนี่มันดังเชื่อไหมคะว่าดังมา5 ปี
เป็นใครก็กลัวผมพูดจริง
กลัวไฟไหม้และบ้านก็บ้านไม้ด้วยอ่ะ
เอาแน่นอนกลัวไฟช็อตอะ
อืม
นอกจากเสียงดังนะที่ผมเคยเห็นเป็นประกายไฟด้วย
ค่ะ
คุณคนนี้เคยเห็นประกายไฟไหมแป๊บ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 ด้วย
ก็คือมีประกายไฟออกมาแล้วเสียงดังตลอด
เออ ฮะ
ที่ดังมากก็คือช่วงกลางคืนถึงสว่างเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่ารถมันไม่วิ่งอะค่ะ
อืม
จริงๆมันดังทั้งวันแต่กลางวัน
ใช่
รถมันวิ่งดังกว่า
ถูก
ก็เลยไม่ได้ยินเสียงไฟโอ้มันสยองนะ
อืม อืม
แล้วก็ที่บอกให้การไฟฟ้าสมุยช่วยมาดูหน่อยเพราะมัน5 ปีแล้วเจ้าหน้าที่ก็มาค่ะบอกว่าไม่เป็นไรหรอกป้า เออ ไม่
ปกติ เป็นปกติเดี๋ยวจะขึ้นค่า FT แล้วจะดังกว่านี้อีก
ก็ ป้าบอกแต่ฉันนอนไม่หลับฉันกลัวมากๆนะคะ
นะ
เอาฟังเสียงคนที่เขามีความทุกข์หน่อยเถอะ
นั่นแหละอยากให้เขามาทำให้เรียบร้อยอ่ะ
สิ่งที่กลัวมากที่สุดคืออะไรกลัวไฟ
กลัวไฟไหม้อ่ะ
เหรอฮะ
ถ้าเกิดมันช็อตขึ้นมามันไหม้ตามสายตามอะไรแล้วนี้เรา ถึงมันจะไหม้ฝั่งโน้นจริงแหละแต่ก็เราอยู่ฝั่งนี้เราก็ต้องกลัวแล้ว
แล้วธรรมดาป้านอนนันทานอนที่นี่กี่คนอ่ะ
ธรรมดานอนที่นี่แต่ หลังจากไอ้ทำบายพาสหัวใจแล้วนอนไม่ได้
เพราะอะไรฮะ
เพราะนอนไม่หลับกับไฟนี้แหละ
เหรอฮะ
เพราะว่ามันดังมากถึงมันช็อตเข้าไปใน หัวใจอ่ะถึงทำให้เรานอนไม่หลับ หน่วยงานของไฟฟ้ามาดูแลให้หน่อยเพราะว่าเดือดร้อนจริงๆเพราะว่านอนไม่หลับอ่ะ เสียงรบกวนมากกลางคืน
เสียงดังรบกวนมาก
เออ
นะครับคุณป้าไม่ต้องห่วงหรอกนะครับเดี๋ยวขึ้นค่า
ก็น่ากลัวอยู่
FT จะเสียงดังในใจมากกว่านี้อีกครับนะฮะ
ค่ะ
ไปที่จังหวัดเลยกันนะครับเขามีงานประเพณีสืบชะตาแม่น้ำโขงและสืบสานตำนานเชียงคานนะครับ
ค่ะ
งานนี้จัดขึ้นที่ลานสวนสุขภาพ100 ปีถนนชายโขงซอย 1 บริเวณท่าน้ำวัดโพนชัยอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยก็จัดโดยชมรมเชียงคานมั่นยืนชมรมผู้ประกอบการท่องเที่ยวเชียงคานและกลุ่มประมงพื้นบ้านเชียงคานร่วมกับองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนจัดพิธีนี้แหละครับสืบชะตาแม่น้ำโขงและสืบสานตำนานเชียงคานอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมดีงานชุมชนให้เป็นกิจกรรมส่งเสริมและสนับสนุนการท่องเที่ยวชุมชนนะครับก็มีพิธีทางพุทธศาสนา ทางพราหมณ์นะครับไทยดำรำบวงสรวงนะครับรวมไปถึงขบวนแห่รวมหลายชาติพันธุ์นะครับแล้วก็ อันนี้เขาเหมือนกับกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวนะ
อืม
มีขบวนไทยดำบ้านนาปานาดขบวนไทยพวนบ้านกลางขบวนผีขนน้ำบ้านนาสาวด้วย
ค่ะ
คุณอัญชลีพรเคยไปไหมเชียงคาน
ไปหลายครั้ง
ยังสงบเหมือนเดิมไหม
ให้พูดจริงๆไหม
ให้พูดจริงๆสิถ้าไม่ให้พูดแล้วจะถามทำไมล่ะ
พูดไปมันจะไม่ส่งเสริมการท่องเที่ยวอะค่ะ
กระเทือนสร้างซะเปล่าๆ
<laughs> เรียนไปเนี่ยนะ
<laughs>
เมื่อก่อนนี่มันสวยที่สุดน่ะ
มันสงบใช่ไหม
มันสวยที่สุดมันธรรมชาติมากๆเรียนไปล่าสุดเมื่อปีที่แล้วอะ
ฮะ
เรียนไม่ออกไปไหนเลย จริง
ทำไมอ่ะ มันเจริญแล้ว
ๆฮะ เจ็บขา
ปะโถ เอาเป็นว่า
มันเดินมันคนมันเต็มไปหมดเลยอะแล้วมันก็เป็นหน้าหนาวที่ไม่หนาวแล้วคนก็ไปใส่ชุดกันหนาวเดินกันเต็มไปหมดกลุ้มใจมาก
นะ เอานะอากาศไม่เป็นใจแต่ทีนี้เชียงคานเนี่ยอยู่ติดกับแม่น้ำโขงถูกไหม
เออ ใช่ๆ
แล้วแม่น้ำโขงก็มีตำนานพญานาคจริงไหม
จริงสิก็ไม่ใช่เฉพาะแม่น้ำโขงฝั่งลาวหรอกก็ฝั่งไทยนี่แหละคือถึงไม่ติดแม่น้ำโขงมาที่คำชะโนดก็มี
อ่า อ่า
คือถ้าวัดในภาคอีสานวัดแทบทุกวัดเนี่ยนะที่เป็นวัดโบราณจะมีรูที่บอกว่าเป็นรูพญานาค
อืม อ่า
จะเป็นการติดต่อกันระหว่างบาดาลระหว่างโลกแล้วก็มีสวรรค์คือเราเชื่อกันในเรื่องของ
อ่า
สามโลกเนี่ยอยู่แล้วนะคะสามภูมิเพราะฉะนั้นตำนานพญานาคเนี่ยจะดูถูกจะอะไรกันไม่ได้เพราะในเมื่อเราเชื่อเรื่องโลกบาดาล
อืม อืม อ่า แล้วกัมพูชาล่ะ
แน่นอนค่ะในภูมิภาคนี้ความเชื่อฐานมาจากสิ่งเดียวกันทั้งนั้นแหละค่ะ
อืม
ไม่มีใครเป็นเจ้าของแท้จริงหรอก
อ่า
ทีนี้ภาพที่เห็นนี่คืออะไรฮะ
เห็นเขาว่ากันว่า นาคไปโผล่ที่กัมพูชาคนกรี๊ดกันสนั่นหวั่นไหวเลยจริงป่ะ
<laughs> แต่ว่าไม่ใช่นาคนั่นค่ะเป็นนาคตัวเป็นๆ
เฮ้ย
คุณแต้วค่ะ
จริงเหรอ
คุณแต้วณฐพร นาทีนี้เนี่ยคือฐานความเชื่อเรื่องพญานาคเนี่ยทุกที่เหมือนกันนาคีใช่ไหมคะก็ดังมากในเมืองไทย
ครับ
แล้วก็ในแถบ CMV เนี่ยก็ดูกันทั้งนั้น เมื่อวานนี้เจ้าแม่นาคีคุณแต้วณฐพรในลุคเจ้าแม่นาคีเดินทางไปถึงกัมพูชาไปเข้าร่วมงานเลี้ยงเอเจนซี่และผู้บริหารฉลองครบรอบ2ปี
ครับ
ของสถานีโทรทัศน์ PNN ของกัมพูชาค่ะโดยละครนาคีก็จะเอามาออกมาฉายใน PNN ในเดือนสิงหากันยายนนี้นะคะว่ากันว่าคนกรี๊ดกันมากนะคะ เจ้าแม่นาคี
ครับ
ไม่เห็นใส่ชุดสีชมพูเลยอ่ะ ใช่ไหม เจ้าแม่นาคีต้องใส่ชุดสีชมพูสิ
อ่ะนะอันนั้นก็เป็นเรื่องตั้งแต่เชียงคานไปจนถึงละครที่ไปดังในกัมพูชานะครับ
ค่ะ นี่ ค่ะ
ก่อนที่จะปิดเบรกเราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพ Facebook ของคุณกิติรัตน์ ณ ระนองแล้วกลับมาชะตากรรมพ่อลูกทรัมป์ดูเหมือนจะแย่นี่คือ
มาแล้วอ่ะฮะ
Facebook คุณกิติรัตน์ ณ ระนองคุณอัญชลีพร
นี่คุณตัดภาพอะไรออกป่ะ
ไม่คุณ
ดิฉันว่าของเดิมมันต้องมีภาพใครสักคนหนึ่งอะมันไม่แค่นี้
อ่ะ คุณกิติรัตน์นะครับเขาลงภาพแล้วก็ขบวนการเสรีไทย Facebook เอามาบอกว่าไปร้านอาหารเชียร์ไทยสเต็กเฮาส์ของน้องรัก ชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ที่หลังสวนชุมพรไม่อยากกลับเลยมีข้อความโดนๆมาฝากคนใหญ่ในกะลาแลนด์ด้วยล่ะผมเองก็จะพยายามเตือนสติตัวเองครับข้างๆก็เป็นคล้ายๆกับชอล์กเขียนกระดานดำการเงียบให้คนสงสัยว่าคุณโง่ยังดีกว่าพูดออกมาให้คนหายสงสัยว่าคุณโง่จริงนะครับลากันไปด้วย
ว่า
Facebook ของคุณกิติรัตน์ในช่วงนี้แล้วกลับมาพบกับชะตากรรมของทรัมป์
แต่ถ้าอยากจะรู้ว่าภาพประกอบในเสรีไทย Facebook เป็นไงเข้าไปดูเองนะคะ
ไปดูขบวนการเสรีไทย นะครับ